อู้นาลงไปแล้ว โอ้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  บอกให้ลงฝั่งนู้นนู่น โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ ดำไม่ได้นะเนี่ยอย่างนี้ ยังดีนะที่มันขึ้นได้อะ อุ้ย เสียวสันหลังเลยครับเมื่อกี้นี่ เนี่ย ดีนะไม่แย่เข้าไปอีก จมอีกแล้วครับอ๋อ อันนี้ดำได้ครับมันไม่ได้จอดท่าเอียง ถ้าจอดท่าเอียงนี่โอ้ยเสี่ยงนะครับ อู้ โอ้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 ลงก่อนไหม เอาเรื่องคันนี้ มาครับผม คันโน้นขึ้นได้แล้วเดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อครับ เดี๋ยวก็จะเทแต่ลูกก่อนครับทั้งสองพ่วงเลย โอ้คันนี้เสียง ท่อมันโล่งๆเลย นะเขาจะแย่ลูกมาลงตรงนี้นะครับเนี่ย ลองดูครับคันนี้ จะจมเหมือนคันนั้นหรือเปล่านะครับ มันไม่ได้จมหรอกพี่น้องมันลื่น เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนหน้าดินมันเปียก เนี่ยเขาจะถอยเอวอ่อนหรือเปล่า มาดูว่าพี่เขาจะล็อกลูกหรือเปล่านะครับ ไม่ล็อกอ่ะก็ ถอยเซียนมาก โอ้โหไม่ล็อกลูกอ่ะ เป็นไงฮะ นะครับฝีมือจริงๆครับ เขาไม่ค่อยได้ล็อกลูกกันเลยฮะ ส่วนมากรถบริษัทเขาจะไม่ให้ล็อกนะครับ ต้องใช้ฝีมือก่อน อู้เสียงหอนด้วยฮะคันนี้ ลูกไม่ล็อกถอยเอวอ่อนครับ เอาดันเลยพี่ คันนี้น่าจะไม่เดิมครับ ฟังเสียงแล้ว เอาละ โอ้หอนดีมากเลยคันนี้ เอามีลื่นด้วย คันนี้ไม่ได้แหย่ลึกครับมันเลยไม่จม โอ้ ขี้ไก่ ลูกพ่วงนี่ น่าจะมี7 เมตรนะครับนี่ ยาวมาก โอ้
ไปเลยนะไปแล้วเดินหน้าไปก่อนแล้วตัดลูกแล้วเอาแม่เข้า
นี่ครับโอ้ยาวมากเลยลูกน่าจะมี7 เมตร น่าจะมี7 เมตรครับตัวนี้ ยาวมากยาวมาก ดูว่าขี้ไก่ แกบนะครับใครปลูกอ้อยนี่ปลูกอ้อยปลูกมันนี่ใส่เข้าไปนี่งามเลยนะครับนี่ งามมาก นะครับแถวนี้เขาใช้ขี้ไก่กันนะครับ ส่วนมากเถ้าแก่ใหญ่เขาจะใช้ <laughs> ถ้าแก่เล็กๆนี่ รายย่อยนี่ไม่กล้าใช้แพง นี่พ่วงหนึ่ง30 กว่าตัน ครับผมเดี๋ยวมารอดูตัวลูกตัวแม่ดำนะครับว่าจะ เป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเสียงนี่โคตรเร้าใจเลยครับคันนี้ ครับเดี๋ยวรอชมครับผม มาครับผมคราวนี้จะเอาตัวแม่เข้าไปข้างในนะครับ นะฉิวหน่อยฮะคราวนี้ ไม่มีลูกแล้ว โอ้แต่ว่าคันนี้ลายสวยมาก กันชนนี่สวยมากเลยครับ นี่แหละเขาเรียกว่าสวยแบบสไตล์แบบเดิมๆนะ เนี่ยจะเอาแม่แย่เข้าไปนู่นครับ ไม่น่าจะมีอะไรครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางเก่า ไปแล้วครับ ทางเก่าก็อย่าไว้ใจนะเพราะว่า ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ เนี่ยน่าจะแย่ตูดเข้าฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าถ้าลงฝั่งโน้นมันจะ อู้นาลงไปแล้วโอ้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  โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ ดำไม่ได้นะเนี่ยอย่างนี้ ยังดีนะที่มันขึ้นได้อะ อุ้ย เสียวสันหลังเลยครับเมื่อกี้นี่ เนี่ย ดีนะไม่แย่เข้าไปอีก จมอีกแล้วครับล้อ อันนี้ดำได้ครับมันไม่ได้จอดท่าเอียง ถ้าจอดท่าเอียงนี่โอ้ยเสี่ยงนะครับ อู้ โอ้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 ลงก่อนไหม เอาเรื่องคันนี้ โอ้คันนี้แรง จมขนาดนี้ยังขึ้นได้ครับ เรียบร้อยครับผม อ้าวผ่าน โอ้โห ตีฝาท้ายเหมือนมืออาชีพเลย <laughs> โอ้ แรงจริงๆแรงจริงๆ <laughs> แรงมากแรงมาก โอ้ได้เยอะเลยขี้ไก่ไหม โอ้โหดูนะ ควันหุยๆเลย โอ้คันนี้แรง นี่ฮะเครื่อง สุดยอดเลย เครื่องนิ่มมากเลย รถใหม่ๆอยู่ครับ โอ้แรงมากเลยพี่ <laughs> นึกว่าจะไม่ขึ้น เนี่ยคนขับอายุยังไม่เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนออกไปครับ ไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ โอ้หอนเพราะมากเลยคันนี้